ฉลาดล้ำกับงานวิจัยไทย
ถ้ารู้ว่าปะการังเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดเนี้ย ไม่ลงไปดีกว่า
ถ้ามีเครื่องมือที่บอกถึงระบบนิเวศใต้ทะเลก็คงจะดีเนอะ
เดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีที่ช่วยให้เราติดตามการเปลี่ยนแปลงใต้ท้องทะเลได้อย่างใกล้ชิดแล้วล่ะครับ
การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและการใช้ทรัพยากรของมนุษย์ส่งผลกระทบไปถึงโลกใต้ทะเลเลยนะครับทำให้ระบบนิเวศเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะการเกิดปะการังฟอกขาวแต่การติดตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมใต้ทะเลนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนักวิจัยของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จึงได้พัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับเก็บข้อมูลการเปลี่ยนแปลงใต้ทะเลครับโดยงานนี้ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือ NECTEC ด้วยล่ะครับ
งานวิจัยลักษณะของนิเวศวิทยาเนี่ยก็ แนวโน้มก็คือว่ามีการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มาช่วยในการเก็บข้อมูล มีการใช้ระบบ IT เข้ามาในการเก็บ และวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งก็นำไปสู่การพยากรณ์ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็สามารถที่จะจัดการแก้ไขปัญหาเนี่ยได้ดีขึ้น ในส่วนของ NECTEC เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่จะสร้างเครื่องมือเครื่องตรวจวัด แล้วก็เรื่องของระบบที่จะส่งข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล รวบรวมข้อมูล
นักวิจัยเขาจะต้องเก็บข้อมูลทางกายภาพของทะเลโดยดำลงไปติดตั้งอุปกรณ์เซ็นเซอร์และกล้องวงจรปิดใต้น้ำที่ระดับความลึกตั้งแต่ 10 เมตรลงไปนะครับเพื่อเก็บข้อมูลอุณหภูมิค่าความนำไฟฟ้าความเข้มของแสงและการเคลื่อนที่ของมวลน้ำครับแล้วก็นำข้อมูลเหล่านี้มาประมวลผลและวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อวางแผนบริหารจัดการหรืออนุรักษ์ทรัพยากรใต้ทะเลอย่างมีประสิทธิภาพครับ
ข้อมูลตัวนี้เนี่ยจะเป็น baseline ที่จะบอกเราจริงๆได้ว่าปะการังของเราเนี่ยมันฟอกขาวด้วยปัจจัยไหน นอกเหนือในเรื่องของปะการังแล้ว เรื่องของการท่องเที่ยวอันนี้มีเห็นผลชัด เพราะว่าเรามอนิเตอร์จำนวนนักท่องเที่ยวคือเรือที่เข้ามาที่หาดได้ นะครับ เรารู้ว่านักท่องเที่ยวมาที่นี่เนี่ยเยอะมากน้อยเท่าไหร่ มาในช่วงเดือนไหนไม่เดือนไหนนะครับ อันนี้เราก็สามารถสร้างโมเดลเรื่องของการท่องเที่ยวได้ด้วยนะครับ
น่าทึ่งจริงๆเลยนะครับกับการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้เพื่อการอนุรักษ์ระบบนิเวศใต้ทะเลไทยหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อไปได้ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้เลยนะครับสวทช.กระทรวงวิทย์คิดค้นเพื่อคนไทย
ฉลาดล้ำกับงานวิจัยไทย
ถ้ารู้ว่าปะการังเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดเนี้ย ไม่ลงไปดีกว่า
ถ้ามีเครื่องมือที่บอกถึงระบบนิเวศใต้ทะเลก็คงจะดีเนอะ
เดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีที่ช่วยให้เราติดตามการเปลี่ยนแปลงใต้ท้องทะเลได้อย่างใกล้ชิดแล้วล่ะครับ
การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและการใช้ทรัพยากรของมนุษย์ส่งผลกระทบไปถึงโลกใต้ทะเลเลยนะครับทำให้ระบบนิเวศเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะการเกิดปะการังฟอกขาวแต่การติดตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมใต้ทะเลนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนักวิจัยของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จึงได้พัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับเก็บข้อมูลการเปลี่ยนแปลงใต้ทะเลครับโดยงานนี้ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือ NECTEC ด้วยล่ะครับ
งานวิจัยลักษณะของนิเวศวิทยาเนี่ยก็ แนวโน้มก็คือว่ามีการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มาช่วยในการเก็บข้อมูล มีการใช้ระบบ IT เข้ามาในการเก็บ และวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งก็นำไปสู่การพยากรณ์ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็สามารถที่จะจัดการแก้ไขปัญหาเนี่ยได้ดีขึ้น ในส่วนของ NECTEC เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่จะสร้างเครื่องมือเครื่องตรวจวัด แล้วก็เรื่องของระบบที่จะส่งข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล รวบรวมข้อมูล
นักวิจัยเขาจะต้องเก็บข้อมูลทางกายภาพของทะเลโดยดำลงไปติดตั้งอุปกรณ์เซ็นเซอร์และกล้องวงจรปิดใต้น้ำที่ระดับความลึกตั้งแต่ 10 เมตรลงไปนะครับเพื่อเก็บข้อมูลอุณหภูมิค่าความนำไฟฟ้าความเข้มของแสงและการเคลื่อนที่ของมวลน้ำครับแล้วก็นำข้อมูลเหล่านี้มาประมวลผลและวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อวางแผนบริหารจัดการหรืออนุรักษ์ทรัพยากรใต้ทะเลอย่างมีประสิทธิภาพครับ
ข้อมูลตัวนี้เนี่ยจะเป็น baseline ที่จะบอกเราจริงๆได้ว่าปะการังของเราเนี่ยมันฟอกขาวด้วยปัจจัยไหน นอกเหนือในเรื่องของปะการังแล้ว เรื่องของการท่องเที่ยวอันนี้มีเห็นผลชัด เพราะว่าเรามอนิเตอร์จำนวนนักท่องเที่ยวคือเรือที่เข้ามาที่หาดได้ นะครับ เรารู้ว่านักท่องเที่ยวมาที่นี่เนี่ยเยอะมากน้อยเท่าไหร่ มาในช่วงเดือนไหนไม่เดือนไหนนะครับ อันนี้เราก็สามารถสร้างโมเดลเรื่องของการท่องเที่ยวได้ด้วยนะครับ
น่าทึ่งจริงๆเลยนะครับกับการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้เพื่อการอนุรักษ์ระบบนิเวศใต้ทะเลไทยหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อไปได้ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้เลยนะครับสวทช.กระทรวงวิทย์คิดค้นเพื่อคนไทย
ฉลาดล้ำกับงานวิจัยไทย
ถ้ารู้ว่าปะการังเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดเนี้ย ไม่ลงไปดีกว่า
ถ้ามีเครื่องมือที่บอกถึงระบบนิเวศใต้ทะเลก็คงจะดีเนอะ
เดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีที่ช่วยให้เราติดตามการเปลี่ยนแปลงใต้ท้องทะเลได้อย่างใกล้ชิดแล้วล่ะครับ
การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและการใช้ทรัพยากรของมนุษย์ส่งผลกระทบไปถึงโลกใต้ทะเลเลยนะครับทำให้ระบบนิเวศเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะการเกิดปะการังฟอกขาวแต่การติดตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมใต้ทะเลนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนักวิจัยของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จึงได้พัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับเก็บข้อมูลการเปลี่ยนแปลงใต้ทะเลครับโดยงานนี้ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือ NECTEC ด้วยล่ะครับ
งานวิจัยลักษณะของนิเวศวิทยาเนี่ยก็ แนวโน้มก็คือว่ามีการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มาช่วยในการเก็บข้อมูล มีการใช้ระบบ IT เข้ามาในการเก็บ และวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งก็นำไปสู่การพยากรณ์ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็สามารถที่จะจัดการแก้ไขปัญหาเนี่ยได้ดีขึ้น ในส่วนของ NECTEC เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่จะสร้างเครื่องมือเครื่องตรวจวัด แล้วก็เรื่องของระบบที่จะส่งข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล รวบรวมข้อมูล
นักวิจัยเขาจะต้องเก็บข้อมูลทางกายภาพของทะเลโดยดำลงไปติดตั้งอุปกรณ์เซ็นเซอร์และกล้องวงจรปิดใต้น้ำที่ระดับความลึกตั้งแต่ 10 เมตรลงไปนะครับเพื่อเก็บข้อมูลอุณหภูมิค่าความนำไฟฟ้าความเข้มของแสงและการเคลื่อนที่ของมวลน้ำครับแล้วก็นำข้อมูลเหล่านี้มาประมวลผลและวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อวางแผนบริหารจัดการหรืออนุรักษ์ทรัพยากรใต้ทะเลอย่างมีประสิทธิภาพครับ
ข้อมูลตัวนี้เนี่ยจะเป็น baseline ที่จะบอกเราจริงๆได้ว่าปะการังของเราเนี่ยมันฟอกขาวด้วยปัจจัยไหน นอกเหนือในเรื่องของปะการังแล้ว เรื่องของการท่องเที่ยวอันนี้มีเห็นผลชัด เพราะว่าเรามอนิเตอร์จำนวนนักท่องเที่ยวคือเรือที่เข้ามาที่หาดได้ นะครับ เรารู้ว่านักท่องเที่ยวมาที่นี่เนี่ยเยอะมากน้อยเท่าไหร่ มาในช่วงเดือนไหนไม่เดือนไหนนะครับ อันนี้เราก็สามารถสร้างโมเดลเรื่องของการท่องเที่ยวได้ด้วยนะครับ
น่าทึ่งจริงๆเลยนะครับกับการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้เพื่อการอนุรักษ์ระบบนิเวศใต้ทะเลไทยหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อไปได้ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้เลยนะครับสวทช.กระทรวงวิทย์คิดค้นเพื่อคนไทย